ก็มีอยู่ประเด็นหนึ่งนะครับประเด็นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าก็อยากจะ พูดมาเป็นระยะหนึ่งนะครับ ก็อธิษฐานรู้สึกว่าน่าจะมาพูดเช้าวันนี้นะครับ ประเด็นที่อยากจะพูดในวันนี้ก็คือว่า พระเจ้าเนี่ยมีการลำดับความสำคัญ สิ่งที่อยากทำให้เราอย่างไร ก็มีหลายอย่างที่พระเจ้าอยากจะทำให้กับเรานะครับแต่ว่าพระเจ้าก็มีการลำดับความสำคัญด้วยว่าจะทำอะไรให้เราก่อนจะทำอะไรให้เราหลังนะครับ คือว่า ถ้าเราช่วยถ้าเราเข้าใจความคิดของพระเจ้าในเรื่องนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่ามันก็ช่วยเราในการดำเนินชีวิตมากทีเดียวนะครับ เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยพอเรามาเป็นคริสเตียนเนี่ยเราก็มีปัญหาในการดำเนินชีวิตคือว่า เรารู้สึกว่าเราเนี่ย ไม่ได้รับสิ่งที่เราคาดหวังจากพระเจ้า เราหวังว่าจะได้บางสิ่งบางอย่างจากพระเจ้าแต่เราก็ไม่ได้รับอย่างที่เราคาดหวังไว้เรารู้สึกว่าเราอยากจะให้พระเจ้าทำบางสิ่งบางอย่างให้กับเราแต่พระเจ้าก็ไม่ทำเราก็มีคำถามว่าต้องทำยังไงเอ่ยพระเจ้าถึงจะให้สิ่งที่เราอยากจะได้จากพระเจ้า ผมก็คิดว่า เราน่าจะมาเรียนรู้สิ่งที่พระเจ้าคิดนะครับ คือพอพระเจ้ามองมาที่เราเนี่ยพระเจ้าก็มีหลายสิ่งที่พระเจ้าอยากจะทำให้กับเราแต่ว่าพระเจ้าเนี่ยมีลำดับความสำคัญของสิ่งที่พระเจ้าอยากจะทำให้กับเราเนี่ยยังไงบ้างนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นพ่อแม่นะเราเป็นพ่อแม่ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอยากจะทำให้กับลูกและเราก็มีการลำดับความสำคัญด้วยนะครับถ้าเราเป็นพ่อแม่ใช่ไหมเราก็มีลำดับความสำคัญสิ่งที่อยากจะทำให้กับลูกๆของเราอย่างนี้ประการแรกคือที่อยู่อาหารเสื้อผ้าและก็ยาใช่ไหมอันที่สองก็คงจะเป็นการศึกษาอันที่สามก็เป็นของเล่น คงไม่มีพ่อแม่คนไหนที่เอาการศึกษาเนี่ยมาก่อนที่อยู่ อาหารเสื้อผ้าและก็ยาเงี้ยอยู่ๆพ่อมาถึงบ้านบอกว่าลูกพ่อจ่ายค่าเทอมไปหมดแล้วนะไม่มีตังค์เหลือมาจ่ายค่ายาให้ลูกละเสียใจด้วยเสื้อผ้าไม่มีใส่ก็เสียใจด้วยนะเพราะว่าไอ้เงินที่มีเนี่ยเอาไปจ่ายค่าเทอมของโรงเรียนที่แพงมากๆไปหมดแล้วคงไม่มีพ่อแม่คนไหนทำแบบนี้ใช่ไหมพ่อแม่ก็คงจะต้องเอาเงินเนี่ยจ่าย ค่าอาหารที่อยู่เสื้อผ้ายาให้ลูกก่อนแล้วถ้ามันเหลือก็ค่อยไปจ่ายค่าเทอม จ่ายค่าเทอมเหลือก็ค่อยไป ซื้อของเล่นให้ลูกคงไม่มีพ่อแม่คนไหนบอกว่าบังเอิญพ่อจ่ายค่าของเล่นให้ลูกหมดละไม่มีค่าเทอมเทอมปีนี้ไม่ต้องไปเรียนก็แล้วกันพ่อแม่ก็คงไม่ทำอย่างนี้พ่อแม่ก็มีลำดับความสำคัญของสิ่งที่เขาอยากจะทำให้กับลูก ผมก็มาคิดถึงลูกผมลูกผมคงอยากให้ผมเนี่ยเปลี่ยนลำดับความสำคัญ มันขอเอาเบอร์2เนี่ย ไปเป็นเบอร์3ก็แล้วกันแล้วขอเบอร์3มาเป็นเบอร์2โอเคลูกผมคงจะเห็นว่าอาหารที่อยู่เสื้อผ้ายาเนี่ยมาก่อนแต่ลูกคงจะขอพ่อขอเบอร์3เนี่ยมาเป็นเบอร์2ได้ไหมคือมาซื้อของเล่นที่อยากได้ก่อนแล้วถ้ามีตังค์เหลือเนี่ยค่อยไปจ่ายค่าเทอม ถ้ามันซื้อของเล่นจนหมดไม่มีจ่ายค่าเทอมก็ไม่เป็นไรลูกของผมก็คงจะคิดแบบนี้ขอให้ผมเอาเบอร์3มาเป็นเบอร์2แต่ผมเป็นพ่อไม่ได้เบอร์2ก็ต้องเป็นเบอร์2จ่ายเบอร์1ไปก่อนถ้าเหลือก็ค่อยไปจ่ายเบอร์2เบอร์2เหลือแล้วค่อยไปจ่ายเบอร์3ผมก็มีลำดับความสำคัญของสิ่งที่อยากจะทำให้กับลูกของผมนะครับลูกของผมก็คงไม่คิดอย่างนั้น พระเจ้าเองเนี่ยพระเจ้าก็มีลำดับความสำคัญของสิ่งที่อยากจะทำเพื่อเราด้วยนะครับพระเจ้าก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะทำให้กับเราแต่พระองค์ก็มีลำดับความสำคัญ มาดู ข้อพระคัมภีร์กันนะครับ ในโรมบทที่8นะครับ ข้อที่28เราทราบว่าพระเจ้าช่วยให้ทุกสิ่งเป็นไปด้วยดีกับบรรดาผู้ที่รักพระเจ้านะครับเน้นช่วยให้ทุกสิ่งเป็นไปด้วยดีกับบรรดาผู้ที่รักพระเจ้า คือบรรดาผู้ที่พระเจ้าได้เรียกตามความประสงค์ของพระองค์ ปรับโฟกัสหน่อย คือบรรดาผู้ที่พระเจ้าได้เรียกตามความประสงค์ของพระองค์ข้อ29สำหรับบรรดาผู้ที่พระองค์ได้เลือกไว้แต่แรกแล้วพระองค์ได้กำหนดพวกเขาไว้ล่วงหน้าให้เป็นไปตามคุณลักษณะของพระบุตรผมก็ได้เน้น คุณลักษณะของพระบุตรนะครับในข้อที่28บอกว่าพระเจ้าเนี่ยช่วยให้ทุกสิ่งทุกสิ่งเลยเป็นไปด้วยดีกับคนที่รักพระองค์ข้อที่29บอกว่าพระเจ้าเนี่ยกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วว่าพระเจ้า จะทำให้คนที่เชื่อเนี่ยมีคุณลักษณะ หรือจิตใจเนี่ยที่เป็นเหมือนกับพระบุตรก็คือพระเยซู ดังนั้นมันมีสองสิ่งที่พระเจ้าอยากจะทำให้กับคนที่เชื่อหรือพวกเราทุกคนอันแรกคือช่วยให้ทุกสิ่งเนี่ยเป็นไปด้วยดีกับชีวิตของเราอันที่สองเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีจิตใจที่เป็นเหมือน พระเยซู คำถามก็คือว่าพอเราดูสองข้อนี้เนี่ยเราคิดว่าพระเจ้าอยากจะทำอะไรก่อนเอ่ย ใครคิดว่าข้อแรกก่อน ใครคิดว่าข้อ2ก่อน สองสามคนบอกว่าข้อ2ก่อนที่เหลือก็ไม่ตอบเลยไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมเฉลยเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามาดูข้อ2ใช่ไหมสำหรับบรรดาผู้ที่พระองค์ได้เลือกไว้ แต่แรก พระองค์ได้กำหนดพวกเขาไว้ล่วงหน้าพูดง่ายๆคือว่าพอเรา คนที่พวกเราเนี่ยเป็นคนที่พระเจ้าได้เลือกคือเรามาเชื่อพระเจ้าเพราะพระเจ้าได้เลือกไว้ แล้วพวกเราที่พระเจ้าได้เลือกเนี่ยพระเจ้าก็กำหนดไว้ล่วงหน้าล่วงหน้าก็หมายถึงว่าก่อนจะเชื่อด้วยซ้ำไปหรือวันแรกที่เรามาเชื่อเนี่ยพระเจ้าก็กำหนดไว้แล้วว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะมีจิตใจที่เป็นเหมือนกับ พระเยซู ดังนั้นถ้าเกิดถามว่าพระเจ้ามองมาที่เราใช่ไหมคนที่พระเจ้าได้เลือก พระเจ้าได้กำหนดอะไรไว้ว่าจะให้เกิดขึ้นกับพวกเราก็คือ วันหนึ่งเราจะเป็นเหมือนพระเยซู แล้วพระเจ้าก็อยากจะอวยพรทุกสิ่งให้เป็นไปด้วยดีกับเราด้วยดังนั้นถ้าเกิดเรามาดูลำดับความสัมพันธ์ลำดับความสำคัญของสิ่งที่พระเจ้าอยากจะทำให้กับเราเนี่ยอะไรมันคือข้อหนึ่งเอ่ย ข้อหนึ่งก็คือ ทำให้จิตใจเราเนี่ยเป็นเหมือนพระเยซู อันที่สองก็คือช่วยทุกสิ่งเป็นไป ด้วยดีในชีวิตเราดังนั้น สิ่งที่พระเจ้าอยากจะทำให้กับเรานะครับอันดับแรกพระเจ้ามองว่าสำคัญที่สุดก็คือช่วยจิตใจทำให้จิตใจของเราเนี่ยเป็นเหมือนพระเยซู อันดับที่สองที่อยากจะทำทีหลังก็คือช่วยทุกสิ่งเนี่ยเป็นไปด้วยดีใน ชีวิตของเรานะครับ ไอ้คำว่าทุกสิ่งเป็นไปด้วยดีหมายความว่าไงเอ่ย เมื่อพระเจ้ามองในความคิดของพระเจ้าคำว่าทุกสิ่งเป็นไปด้วยดีเนี่ยก็หมายถึง ชีวิตเราเนี่ย จะเกิดผล ที่ถวายเกียรติพระเจ้านะครับดังนั้นทุกสิ่งที่เป็นไปด้วยดีทุกสิ่งเป็นไปด้วยดีพระเจ้าช่วยทุกสิ่งเป็นไปด้วยดีเนี่ยหมายความว่าพระเจ้าช่วยให้ชีวิตเราเนี่ยเกิดผลที่ถวายเกียรติกับพระเจ้า ดังนั้นเนี่ย พอเราดูข้อนี้เราก็รู้ว่าข้อ29เนี่ยพระเจ้าอยากจะทำก่อนพระเจ้าให้ความสำคัญมากกว่าคือทำให้ใจของเราเนี่ยเป็นเหมือนพระเยซู ข้อ28ช่วยทุกสิ่งเป็นไปด้วยดีเนี่ยพระเจ้าอยากจะทำทีหลัง แล้วก็ช่วยทุกสิ่งเป็นไปด้วยดีเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีชีวิตที่ไม่มีอุปสรรคมีชีวิตที่ราบรื่นแต่ช่วยให้ทุกสิ่งเป็นไปด้วยดีก็หมายความว่าพระเจ้าจะช่วยให้ชีวิตเราเนี่ย มีการเกิดผลที่ถวายเกียรติพระเจ้านะครับดังนั้นผมสรุปอย่างนี้นะครับว่า พระเจ้าเนี่ยก็มีการลำดับความสำคัญของสิ่งที่อยากทำให้เรา ดังนี้เนาะ หนึ่งทำให้ใจเราเหมือนพระเยซูมากขึ้นสอง ช่วยให้เราเกิดผลที่ถวายเกียรติพระเจ้าพระเจ้าก็มีการลำดับความสำคัญอย่างนี้นะครับ ทีนี้พอเรามาดูที่ จิตใจของเราด้วยความเป็นมนุษย์ เราให้อันไหนสำคัญกว่าเอ่ยระหว่างข้อ28กับข้อ ด้วยความเป็นมนุษย์ของเราเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้ข้อ28มาก่อนขอพระเจ้าช่วยให้ทุกสิ่งเป็นไปด้วยดีถูกไหมแล้วขอให้ใจเราเหมือนพระเยซูเนี่ยมาทีหลังเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้พระเจ้าทำข้อ28ก่อน คือให้ทุกสิ่งเป็นไปด้วยดีและด้วยความเป็นมนุษย์เราก็ตีความข้อ28ตามมุมมองของเรา ทุกสิ่งเป็นไปด้วยดีหมายความว่าการงานสำเร็จการเงินร่ำรวย การสอบได้เอ คนรอบตัวชอบเรา เจ้านายชมเรา พ่อแม่ภูมิใจในตัวเราลูกน้องยกย่องเราเพื่อนร่วมงานให้เกียรติเราลูกๆเชื่อฟังเราลูกเรียนเก่งลูกเล่นดนตรีเก่งลูกเล่นกีฬาเก่ง เราขออะไรคนทำตามเราแนะนำอะไรคนทำตามรถไม่เสียรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่เจ็บป่วย บอลที่เชียร์ชนะ ไม่มีใครมาทะเลาะกับเราพอเราบอกว่าพอเราด้วยความคิดของมนุษย์เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยดีมันเป็นอย่างนี้แหละ เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นก่อนเลย แต่พระเจ้าเนี่ยมองว่าสิ่งที่พระเจ้าอยากจะทำก่อนคือช่วยให้ทำให้ใจของเราเนี่ยเป็นเหมือนพระเยซู แล้วพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะช่วยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยดีซึ่งสำหรับพระเจ้าเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยดีที่จะตามมาทีหลังเนี่ยก็คือชีวิตเนี่ยเกิดผลและถวายเกียรติพระเจ้าจะเห็นว่าเราก็อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยดีใช่ไหมแล้วเราก็คิดเราให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มาก่อน แล้วเราก็มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยดีก็อย่างที่ผมบอกไปทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดไม่มีอุปสรรคแต่พระเจ้าก็มีการลำดับความสำคัญที่ต่างกับเราอย่างแรกพระเจ้าอยากจะทำให้ใจของเราเนี่ย เป็นเหมือนพระเยซูก่อนคือให้เราเนี่ยมีคุณลักษณะของพระคริสต์แล้วพระเจ้าถึงจะช่วยทุกสิ่งเนี่ยเป็นไปด้วยดีคือช่วยให้ทุกสิ่งที่เราทำช่วยทุกด้านของชีวิตเราเนี่ยเกิดผลที่ถวายเกียรติแก่พระเจ้านะครับ ปัญหาก็เกิดขึ้นกับเราเพราะว่า <coughs> เราเนี่ยก็มีการลำดับความสำคัญที่ต่างจากพระเจ้าเราอยากจะให้ทุกสิ่งเป็นไปด้วยดีเนี่ยมาอันดับแรกแล้วก็เป็นไปด้วยดีในแบบของเราเราก็รู้สึกว่าทำไมพระเจ้าถึง ไม่ช่วยให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีทำไมสิ่งที่เราอยากได้พระเจ้าก็ไม่ให้ทำไมสิ่งที่เราอยากเห็นพระเจ้าก็ไม่ทำเพราะว่าเราเนี่ยมีการลำดับความสำคัญที่มันสวนทางกับพระเจ้าพระเจ้ามีการลำดับความสำคัญที่ต่างกับเรา ดังนั้นวันนี้นะครับก็เลยอยากจะให้พี่น้องได้เข้าใจความคิดของพระเจ้าหน่อยพระเจ้าก็อยากจะช่วยเราแต่พระองค์ก็มีการลำดับความสำคัญที่ต่างกับเราอย่างแรกพระเจ้าอยากจะช่วยให้อยากจะทำให้ใจของเราเนี่ยเหมือนใจของพระเยซูก่อนแล้วอันที่สองที่พระเจ้าอยากจะทำให้กับเราคือช่วยให้เราเกิดผล ที่ถวายเกียรติแก่พระเจ้า ดังนั้นนะครับดังนั้นเนี่ย <coughs> เราทุกคน ก็คงจะอยากจะมีชีวิตที่เกิดผลใช่ไหมที่ถวายเกียรติแก่พระเจ้า มันเริ่มจากอะไรก่อนดีล่ะก็น่าจะเริ่มจากการที่ยอมให้พระเจ้าเนี่ยเปลี่ยนใจเราให้เหมือนพระเยซูก่อน ดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า พอเราเรียนความจริงอันนี้เนี่ย แทนที่เราจะไปจดจ่ออยู่กับทำอย่างไรพระเจ้าจึงจะบันดาลให้ชีวิตของข้าพเจ้าเนี่ย ไร้อุปสรรคดีในทุกด้าน เราน่าจะจดจ่ออยู่กับ การที่จะให้พระเจ้าเนี่ยมาเปลี่ยนใจของเราให้เป็นเหมือนพระเยซู เพราะเราก็รู้ว่าถ้าพระเจ้าเนี่ยเปลี่ยนใจเราให้เป็นเหมือนพระเยซูก่อนถ้าเราเนี่ยยอมให้พระเจ้าเปลี่ยนใจให้เป็นเหมือนพระเยซูก่อน สิ่งที่พระเจ้าอยากทำเนี่ย อันที่หนึ่งมันจะเกิดขึ้นแล้ว และเมื่ออันที่หนึ่งเกิดขึ้นอันที่สองเนี่ยพระเจ้าจะอยากทำเองคือช่วยชีวิตทุกด้านเกิดผล มันเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนกับว่า ผมเนี่ยก็อยากจะซื้อของเล่นให้ลูกถูกไหม มันเป็นอันดับสามไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่อยากซื้อของเล่นให้ลูกอยากจะซื้อมาก แต่ว่าของเล่นจะซื้อให้ลูกได้เมื่อไรเอ่ยเมื่อผมเนี่ยสามารถดูแลเขาเรื่อง อาหารที่อยู่ยาเสื้อผ้าก่อน แล้วจะเกิดขึ้นเมื่อผมเนี่ยสามารถที่จะจ่ายค่าเรียนให้เขาได้ก่อน ผมถึงจะซื้อของเล่นให้เขาได้ ผมก็อยากจะซื้อของเล่นให้ลูกจะตายไปแต่ต้องทำอันที่หนึ่งอันที่สองก่อน พระเจ้าเนี่ยก็อยากจะให้ชีวิตของเราเนี่ยเกิดผลพระเจ้าอยากจะช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยเกิดผลที่ถวายเกียรติพระเจ้ามากๆพระเจ้าอยากจะช่วยจะตายไป แต่ว่าพระเจ้าอยากจะขอทำอันที่หนึ่งก่อน คือเปลี่ยนใจเราให้เหมือนพระเยซูก่อนดังนั้นเนี่ย แทนที่เราจะไปจดจ่ออยู่กับให้พระเจ้า อวยพรชีวิตให้ราบรื่นไร้อุปสรรคไร้ปัญหาเนี่ยเราน่าจะจดจ่ออยู่กับการที่พระเจ้าเนี่ยได้เปลี่ยนใจของเราก่อนเพราะว่าถ้าเกิดพระเจ้าได้เปลี่ยนใจของเราให้เหมือนพระเยซูเนี่ย ส่วนที่เหลือเนี่ยพระเจ้าจะอยากทำพระเจ้าจะอยากทำเองคือช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยเกิดผลที่ถวายเกียรติแก่พระเจ้า ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราอธิษฐานนะครับถ้าเราอธิษฐาน ผมก็อยากจะบอกพี่น้องว่าให้เราอธิษฐานเนี่ยขอการเปลี่ยนใจจากพระเจ้ามากกว่าขอให้พระเจ้าให้สิ่งที่เราอยากได้เราลองมาดูนะครับเราอธิษฐานแต่ละครั้งเนี่ยเราขออะไรบ้าง คำอธิษฐานที่เรามีต่อพระเจ้าเนี่ย ส่วนใหญ่มันน่าจะเป็นขอพระองค์เนี่ยเปลี่ยนใจข้าพระองค์ให้เหมือนพระเยซูมากกว่าขอพระองค์ทำนู่นทำนี่ให้กับข้าพระองค์ ผมก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับในสัปดาห์ที่ถึงนี้ขอให้เราขอให้พระเจ้าเปลี่ยนใจเรามากกว่าขอให้พระเจ้าเนี่ยทำนู่นทำนี่ให้เรา ทีนี้ สิ่งหนึ่งเนาะถ้าก็อยากจะเตือนพี่น้องเหมือนกัน ถ้าเกิดพวกเราขอให้พระเจ้าเปลี่ยนใจเราเนี่ยนะครับ มันต้องยอมเจ็บปวดเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะบอกพี่น้องรู้ไว้ถ้าอยากให้พระเจ้าเปลี่ยนใจมันต้องยอมเจ็บปวดคือไอการได้ใจเหมือนพระเยซูเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนโหลดแอปเข้ามาใช้ในมือถือนะโหลดมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันใช้ได้อะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าจะยอมให้พระเจ้าเปลี่ยนใจเราให้เหมือนพระเยซูเนี่ยมันต้องแลกด้วยความเจ็บปวดในใจของเรา พระคัมภีร์บอกว่าด้วยเหตุว่าความเศร้าใจที่เป็นไปตามความประสงค์ของพระเจ้านั้นทำให้เกิดการกลับใจ คริสตจักรที่เมืองโครินธ์เนี่ยเขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาไม่ดีแล้วอาจารย์เปาโลก็พูดกับเขาตรงๆว่าคุณไม่ดียังไงคุณไม่ดียังไงเขาเห็นความผิดของตัวเองเขารู้สึกเจ็บปวดเสียใจแล้วเขาก็เกิดการกลับใจ กระบวนการที่จะทำให้ใจเราเหมือนพระเยซูเนี่ยมันเป็นอย่างนี้คือว่าพระเจ้าเนี่ยจะเปิดให้เราเห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดี ในใจของเรา เราเป็นคนเนี่ยเป็นคนบาปเป็นมนุษย์เราคิดว่าเราดีไหม ดี ผมนี่แหละเป็นศิษยาภิบาลที่ดีผมเนี่ยเป็นพ่อที่ดีผมเป็นสามีที่ดีเราทุกคนซึ่งเป็นคนบาปเราก็มีความรู้สึกอย่างนี้แต่เมื่อพระเจ้าเปิดให้เห็นว่าเปิดเผยให้เห็นว่าเราไม่ดียังไงเราก็จะอึ๊บโหเราเป็นอย่างนี้จริงเหรอเราเกิดความรู้สึกเจ็บปวดและเราก็กลับใจแล้วใจของเราก็เป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นแล้วพระเจ้าก็เริ่มช่วยให้เราเกิดผลที่ถวายเกียรติแก่พระเจ้านะครับดังนั้นถ้าอยากจะให้พระเจ้าเปลี่ยนใจให้เราเป็นเหมือนพระเยซูเนี่ยมันต้องแลกกับความเจ็บปวดที่เราจะต้องเผชิญนะครับเราต้องยอมรับว่าเราไม่ดียังไงบ้างด้วยธรรมชาติมนุษย์เรามักจะคิดว่าเราดีใช่ไหม คนอื่นมีปัญหาเราไม่มีอันนี้คือธรรมชาติของมนุษย์แต่เมื่อพระเจ้าเปิดเผยให้เราเห็นว่าเราไม่ดียังไงเนี่ยมันก่อให้เกิดความเจ็บปวดนะครับ เพื่อนของผมเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าโอเคเพื่อนของผมเนี่ยเป็นที่ผมใช้เวลาด้วยเขาเป็นมิชชันนารีที่ดีมากพระเจ้าใช้เขาให้เป็นพระพรชีวิตเขาเกิดผลผมเห็นว่าชีวิตเขาเนี่ยเกิดผลในแง่ สามีและผู้รับใช้มากๆแต่ว่ามันก็แลกมาด้วยการเกิดผลเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะ การที่เขายอมให้พระเจ้าเปลี่ยนใจซึ่งได้มาด้วยความเจ็บปวด เขาเล่าให้ผมฟังว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาขับรถไปกับภรรยา ภรรยาก็บอกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างนะที่ฉันเนี่ยอยากจะบอกเธอที่เป็นสามีให้รู้ เขาก็บอกว่าบอกมาเลยเขาก็ภูมิใจมากฉันเป็นสามีที่ดีภรรยาบอกว่ารู้ไหมตั้งแต่แต่งงานกันมาหลายปีเนี่ยมีสิ่งหนึ่งฉันเห็นในชีวิตเธอ เธอไม่เคยกล่าวคำขอโทษเลย สิ่งแรกเขาคิดในใจเฮ้ยฉันไม่ใช่อย่างนั้นฉันดีฉันไม่ใช่คนที่เป็นอย่างนั้นแต่เมื่อขับไปสักระยะหนึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เริ่มทำให้เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาไม่เคยขอโทษใคร แล้วเขาก็เล่าให้ผมฟังว่าเมื่อเขาเติบโตขึ้นมาพ่อก็ไม่เคยขอโทษลูก พ่อไม่เคยขอโทษภรรยาเขาเรียนรู้สิ่งนี้จากพ่อเขาเติบโตกลายเป็นคนที่ไม่เคยขอโทษใคร แต่พระเจ้าก็ใช้ภรรยาเนี่ยเปิดเผยให้เขาเห็นว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นจริงๆเขารู้สึกเจ็บปวดและเขาก็กลับใจ เขาก็เป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นคือยอมถ่อมใจยอมขอโทษ เดี๋ยวนี้ผมเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ พระเจ้าก็ใช้นะครับที่เกิดผลมากๆดังนั้น พระเจ้าจะช่วยให้เราเกิดผลที่ถวายเกียรติเมื่อเรา มีใจที่ถูกเปลี่ยนให้เหมือนพระเยซูแต่มันเกิดขึ้นได้ด้วยความเจ็บปวดในใจ สิ่งนี้ก็เพิ่งเกิดขึ้นกับผมนะครับผมเนี่ยคิดว่าผมเป็นพ่อที่ดีมากเทียบกับพ่อตัวเองแล้วผมเป็นพ่อที่ดีเหรอมากๆก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นพ่อที่ดีแต่ว่าสัก2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันมีสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยให้เห็นแล้วก็รู้สึกเจ็บปวดมากโอ้เราเป็นพ่อที่แย่แฮะแล้วก็ก่อให้แล้วก็ต้องกลับใจนะครับ ผมเพิ่งจะเห็นว่าผมเนี่ยเป็นพ่อที่เอาความอับอายเนี่ยเข้ามาใส่ในลูกของผมเพื่อจะทำให้เขาเนี่ยทำอย่างที่ผมต้องการ อาทิตย์ที่แล้วผมพูดถึงเรื่องความอับอายไปนะครับ คือผมก็มีพฤติกรรมอย่างนี้แหละพระเจ้าเพิ่งเปิดเผยให้เห็นว่าผมเนี่ยมักจะเอาความอับอายไปใส่ในลูก เพื่อให้ลูกเนี่ยทำอย่างที่ผมต้องการ หลายๆครั้งเนี่ย พ่อแม่มักจะบอกว่าลูกเนี่ยไม่เก่งลูกไม่ตั้งใจเรียนเพื่ออะไรเอ่ยเพื่อให้ลูกตั้งใจเรียนแต่ว่าสิ่งที่พ่อแม่ทำคือพ่อแม่บอกว่าลูกเนี่ยมีปัญหาเราทำให้เขาเกิดความอับอาย เมื่อลูกผมเนี่ยเขาทำนมหกใช่ไหม ทำนมหกอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้ทำไมไม่ระวัง แล้วก็พอเขาจะผ้ามาเช็ดไม่ต้องเลยพ่อเช็ดเองและทานไปซุ่มซ่ามไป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  ก็ผมก็รู้ว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยเพราะว่าผมอยากจะให้เขาระวังแต่ว่าสิ่งที่ผมทำคือผมใส่ความอับอายลงในใจของเขา เมื่อเราบอกว่าลูกเราเนี่ยมีปัญหาเราก็ปัญหาอยู่ที่ตัวเขาเรากำลังใส่ความอับอายลงในใจของเขา ทางแก้ที่ถูกคืออะไรพอทานทำนมหกไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาช่วยกันเช็ดดีไหม เราทำนมหกเราก็รับผิดชอบช่วยกันเช็ดนะครับ ผมว่าสิ่งนี้มันจะช่วยให้เด็กไม่รู้สึกอับอายแต่ผมก็เพิ่งพบว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมเป็นพ่อที่ใส่ความอับอายลงไปในลูก ผมก็ขอบคุณพระเจ้าที่ช่วยให้ผมเห็นเพราะว่าถ้าผมไม่เห็นนาธานมันเติบโตขึ้นจะเป็นยังไงเอ่ยมันคงจะเป็นเด็กที่ ถูกความอับอายเนี่ยขับเคลื่อนชีวิตเนาะ ผมเห็นว่าพอพระเจ้าเปิดเผยให้ผมเห็นผมก็รู้สึกสะอึกเฮ้ยเราเป็นพ่อที่ไม่ดีรู้สึกไงเอ่ยรู้สึกเจ็บปวดแต่ว่าก็กลับใจแล้วก็อยากจะเป็นพ่อที่ไม่ใส่ความอับอายลงไปในลูกก็เห็นว่าชีวิตผมก็ เห็นได้ว่าเมื่อผมกลับใจเนี่ย ใจก็เริ่มเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นและผมก็เห็นได้ว่าถ้าเกิดผมเป็นพ่อที่ไม่ใส่ความอับอายลงไปในลูกเนี่ยผมก็คงจะเป็นพ่อที่เกิดผลและพระเจ้าก็จะช่วยให้ผมเป็นพ่อที่เกิดผลคือเลี้ยงลูกได้ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็อยากจะบอกพี่น้องทุกคนนะครับว่าหลายๆครั้งเนี่ยเรามีปัญหามากมายนะแต่ละด้านในชีวิตเราเนี่ยเรื่องการเงินเรื่องลูกเรื่องความขัดแย้งต่างๆแทนที่เราจะไปจดจ่ออยู่กับการขอให้พระเจ้าเนี่ย ทำให้ปัญหามันหมดไปช่วยทุกสิ่งเป็นไปด้วยดีเนี่ยเราน่าจะอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเปลี่ยนใจของเราเนี่ยให้เหมือนกับพระเยซูมากขึ้นแล้วถ้าพระเจ้าเปลี่ยนใจของเราให้เหมือนพระเยซูมากขึ้นเนี่ย เป็นสิ่งแรกที่พระเจ้าอยากทำถ้าสิ่งแรกเกิดขึ้นพระเจ้าจะทำสิ่งที่สองต่อไปจะช่วยให้ด้านต่างๆเนี่ยเกิดผลที่ถวายเกียรติแก่พระเจ้านะครับแต่ว่ามันต้องเริ่มด้วยการขอพระเจ้าเปลี่ยนจิตใจของเราให้เหมือนพระเยซูก่อน อย่างที่บอกไปมันไม่ได้ง่ายๆมันแลกมาด้วยความเจ็บปวดที่มันเจ็บปวดก็เพราะว่าเราซึ่งเป็นมนุษย์เนี่ยต้องยอมรับว่าเราเนี่ย ไม่ดีอย่างนี้แล้วก็ยอมรับมันแล้วก็ยอมกลับใจนะครับ เดี๋ยวอยากจะนมัสการด้วยกันสักหนึ่งเพลงนะครับเมื่อนมัสการด้วยกันเนี่ยผมขอพี่น้องทำอย่างเดียวเนาะขออธิษฐานต่อพระเจ้าขอพระเจ้าเปลี่ยนจิตใจข้าพระองค์ให้เหมือนพระเยซูขอพระเจ้าเปิดเผย ให้ข้าพระองค์เห็นว่าข้าพระองค์เนี่ยไม่ดียังไงบ้างแล้วก็เปลี่ยนใจข้าพระองค์ให้เหมือนพระเยซู ผมเชื่อว่าเมื่อเราอธิษฐานเนี่ยพระเจ้าจะทำนะครับพระเจ้าอาจจะใช้คนรอบข้างอาจจะใช้เพื่อนสนิทอาจจะใช้คนวิจารณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือพระวิญญาณจะยืนยันว่าเราเนี่ยไม่ดีอย่างนั้นจริงๆและผมก็เชื่อว่าเมื่อเรายอมเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นและพระเจ้าก็จะช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยด้านนั้นๆเนี่ยเกิดผล ที่ถวายเกียรติพระเจ้านะครับ